สวัสดีครับ ชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆคนครับผม ก็วันนี้เป็นบทสรุปของวันที่ หก นะครับ วันนี้ หก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ กินเต็มกันไปนะ เสียวหน่อย แต่ก็คุ้ม มาเลเซีย ก็วันนี้ขอไปฟุตบอลสกอตแลนด์นะครับ ดิวิชั่นหนึ่ง เตะเวลาตีหนึ่งนะครับ คู่คลายเปิดบ้านรับการรับการมามาเยือนของฮิสฮิสไฟนะครับ มาเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ คลายเนี่ยเตะไปทั้งหมด สิบแปด นัดนะ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบ ได้ ยี่สิบสอง ลูก เสียถึง สามสิบสอง ลูกเลยนะ เก็บได้ ยี่สิบ ยี่สิบ แต้ม อยู่อันดับ แปด ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด สิบแปด นัดเหมือนกันก็ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ได้ ยี่สิบสาม ลูก เสียถึง ยี่สิบห้า ลูก เก็บแต้มได้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม อยู่รั้งอันดับ หก นะครับ อยู่รั้งอันดับ หก คู่นี้เนี่ยที่ผมจับมาก็เพราะว่า มันเป็นเรทราคาของปอปอนะ เรทราคาปอปอเนี่ยผมก็ชอบนะ ผมบอกตัวเองเพราะว่าเจ้าบ้านก็สู้หลังบ้านก็สู้บอลมันแลกกันบอลไม่ได้ตั้งรับหรืออะไร คือบอลมันแลกกันมันสามารถทำให้เกิด สกอร์ได้นะ ก็ วันนี้ก็ อืมใครเนี่ย วันนี้ใคร มาต่อปอปอนะ จ่าย ศูนย์จุดเก้าห้า ให้ลอง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็ สูงเต็มเวลานี่ก็ จ่าย สองจุดห้า นะ จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด นะ สำหรับคู่นี้นี่คือราคาตั้งต้นของมันนะ ส่วน ราคาพูนะ ราคาเปิดมาก็ให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ให้เสมอ พูเสมอ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ให้หลังบ้านชนะ สามจุดหนึ่งศูนย์ และราคาปัจจุบันนะครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้ก็ยังเป็น ปอปอนะ จ่าย ศูนย์จุดเก้าห้า ต่ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนพูเนี่ย ดูในราคาสุดนะ ผมดูผมจะดูในแบตก็ให้ ราคาทั้งหมดเนี่ยพู ให้เจ้าบ้านชนะ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะ แล้วก็พูลดลงมาและให้พูเสมอ สามจุดแปดศูนย์ แล้วก็ให้หลังบ้านชนะ สองจุดแปดศูนย์ ซึ่งลักษณะพูอย่างเนี้ย ลักษณะพูให้เจ้าบ้านเพิ่มขึ้นและพูเสมอลดลง แล้วก็พูหลังบ้านลดลงเหมือนกันแปลว่าหลังบ้านมาสู้นะ ผมบอกเลยว่าหลังบ้านมาสู้ หลังบ้านมาสู้เลยนัดเนี่ย ส่วนราคาเปิดของมันเนี่ยก็พูเสมอ สี่จุดศูนย์ นะ แต่ละราคามันจะไม่เหมือนกัน ส่วนราคาสดเนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ นะ พูเสมอเนี่ยก็ยังนิ่งๆอยู่ ส่วนสูงต่ำเนี่ยก็ยังไม่ขยับอะไรนะครับ ยังเปิดอยู่ที่ สองจุดห้า ปกตินะ ส่วนใครเนี่ย เก้า นัด ที่เล่นในรังเหย้านะ ก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า ได้ สิบเอ็ด ลูก เสียถึง สิบหก ลูกนะครับ ส่วนฮิตไลท์เนี่ยฮิตไฟเนี่ยก็ สถิติการเยือน เก้า นัดนะของมัน ชนะ สอง ไม่เสมอเลยนะ แพ้ กดได้แค่ แปด ลูก เสียถึง สิบแปด ลูก พูดถึงแล้วหลังบ้านเนี่ย อืมออกไปเยือนไม่ค่อยดีนะยิงใครไม่ค่อยได้นะแต่ว่ารับประกันเรื่องเสียประตูเนี่ยเฉลี่ยนัดละสองลูกเลยนะส่วนเจ้าบ้านเนี่ย ก็ ก็ยิงได้ยิงยิงได้มากกว่านะแล้วก็นัดเฉลี่ยก็ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม ประมาณนั้นใครที่เล่นในบ้าน ส่วนหกนัดหลังสุดของมันเนี่ยของเจ้าบ้านเนี่ยใครเนี่ยก็ชนะสองนะเสมอหนึ่ง แพ้ไปสามได้ไปแปดลูกเสียไปถึงเจ็ดลูกส่วนฮิตไฟเนี่ยก็หกนัดล่าสุดของมันเนี่ยชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้สองกดได้แปดลูกเสียถึงแปดลูกถือว่าเฉลี่ยนัดละหนึ่งลูกเองนะหลังบ้านเนี่ย ส่วนสถิติเวลาใครเล่นในบ้าน สิบนัดหลังสุดนะ เวลาใครเล่นในบ้านเจอฮิตไลท์นะ ไล่ได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดสิบนัด ออกสองประตูทั้งหมดเจ็ดนัดนะออกสองประตูทั้งหมดเจ็ดนัดหลังจากนั้นก็ออกต่ำไปสามนัดส่วนเวลาคายเล่นในบ้านเนี่ยเปิดรับการมาเยือนของฮิตไลท์เนี่ยก็มีสกอร์ครึ่งแรกก็มีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีประตูครึ่งแรกทั้งหมดหกนัดนะ เวลาสถิติเล่นในบ้านมีประตูครึ่งแรกทั้งหมดหกนัด ส่วนคู่นี้เนี่ยที่ที่ผมจับมานะคือผมชอบนะผมชอบในเรทราคาปอปอแล้วก็ผมชอบในเรทราคาที่มันจ่ายค่าน้ำอย่างนั้นนะคือจ่ายลักษณะการจ่ายละค่าน้ำแบบนั้นลักษณะการจ่ายพูแบบนั้นถือว่าบอลแลกหมัดกันนะครับถือว่าเป็นบอลแลกกันนะคู่นี้เนี่ยเป็นบอลแลกกัน ส่วนใครเนี่ย หกนัดหลังสุดของมันเนี่ย หกนัดหลังสุดของมันของใครนะไม่ว่ามันจะเป็นทีมเหย้าหรือ ไม่ว่ามันจะเป็นทีมเยือนนะ มีประตูครึ่งแรกทั้งหมดห้านัดนะ อีกนัดหนึ่งไปเยือนปีเตอร์เฮดก็ไม่มีครึ่งแรกแต่ไปโดน ครึ่งหลังสามเม็ดเลยส่วนฮิตไลท์เนี่ยหกนัดหลังสุดของมันเนี่ยไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนนะ ก็มีประตูครึ่งแรกห้านัดเหมือนกันก็ไม่มีประตู มีประตูครึ่งแรกห้านัดอีกหนึ่งนัดก็ไม่มีประตูนะแต่ว่ามันไปยิงครึ่งหลังเหมือนกัน ซึ่งด้วยลักษณะที่เรทราคาปอปอแบบนี้ ผมมองว่าใส่กันยับนะครับผมมองว่าใส่กันยับคู่นี้เนี่ย ส่วน สูงแรกวันนี้ สูงแรกวันนี้เปิดมาหนึ่ง สูงแรกวันนี้เปิดมา น่าจะหนึ่งลูกนะ หนึ่งลูกจ่าย แห้งๆถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งลูกจ่ายแห้งๆเลยสำหรับคู่นี้หนึ่งลูกจ่ายแห้งๆเลย จ่ายก็ไม่ได้แห้งเท่าไหร่นะถ้าผมจะเดี๋ยวผมจะดูให้ อืม ผมเองก็จำไม่ได้นะผมเองก็เพิ่งถึงบ้านด้วย เออใช่เปิดเปิดเปิดมีเรทครึ่งครบลูกด้วย หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วเปิดหนึ่งลูก หนึ่งจุดเก้าสอง ให้ต่ำ ให้ต่ำสองให้ต่ำ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะแล้วก็ภูเสมอที่ สองจุดศูนย์สาม แล้วก็แฮนดิแคปแรกเนี่ยมีเรทปอปอกับขาวๆมาคุมสลับคลายนะนัดนี้ ส่วนคลายเนี่ยสถิติเนี่ยของของของคลายเนี่ยเตะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนัดนะก็เกมสูงไปถึงสิบสองนัดเลยเกมต่ำถึงเก้านัดเลยค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งนะอยู่อันดับสามนะคลายนะส่วนฮิตไฟเนี่ยอยู่อันดับสองนะครับเตะไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนัดเกมสูงเต็มเวลาถึงสิบสามนัดเสมอหนึ่งนัดต่ำเจ็ดนัด แต่ลักษณะฮิตไลท์เนี่ยฮิตไฟเนี่ย เวลามันไปเยือนเนี่ย เวลาฮิตไลท์ไปเยือนไม่ว่าจะเป็นเยือนไม่ว่าจะเป็นไปเยือนทีมไหนเนี่ย ผลสกอร์ที่รวมออกมานะไม่เคยจบหนึ่งเม็ดนะไม่เคยจบหนึ่งเม็ด จบการันตีสองเม็ดเป็นขั้นต่ำทุกครั้งฮิตไลท์เวลาออกนอกบ้านไปเยือนนะไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผลสกอร์รวมมือมีสองเม็ดเป็นขั้นต่ำหมดเลย ส่วนคลายเนี่ย เล่นในรังเหย้าเนี่ย ก็พูดถึงก็รับประกันมีสองเม็ด รับประกันมีเอ่อหนึ่ง สิบ สิบเกมหลังสุดเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยรับประกันมีสองเม็ดทั้งหมดแปดนัดนะแล้วก็ออกต่ำหนึ่งนัดเมื่อเมื่อเมื่อประเดิมนัดแรกแล้วก็ แล้วก็เจอดัมเบอร์ตันครึ่งลูกเออใช่ออกต่ำหลังจากนั้นก็ซัดสองเม็ดตลอดนะคู่นี้ ก็ ที่ผม จับราคาตัวนี้มาก็เพราะว่า ซึ่งลักษณะพู ของ ของลีดในการเปิดกับแฮนดิแคปในการเปิดแล้วก็การจ่ายค่าน้ำทั้งสองฝั่งเนี่ย มันดูมัน มันดูผิดปกตินะมันดูผิดปกติมากเลยเพราะว่า เพราะว่า คลายเนี่ย อืมอยู่อันดับที่แปดเนี่ย แล้วก็อยู่อันดับแย่กว่าฮิตไลท์นะแต่เล่นในบ้านต่อปอปอถือว่าถือว่าเจ้าให้ความสำคัญกับใครนะจะบอกให้เจ้าให้ความสำคัญกับใครนะแต่เจ้าก็ไม่ละทิ้ง ฮิตไฟเหมือนกันไม่ละทิ้งฮิตไฟเหมือนกันเพราะว่าลักษณะภูที่มันเปิดมาเปิดลักษณะภูอ่ะ มันเปิดมาตอนแรกอ่ะคือภูเสมอ สี่จุดศูนย์ เลยนะ ให้ให้ใครชนะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะแล้วก็ให้หลังบ้านชนะ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะส่วนราคาสดเนี่ยก็ขยับเหลือภูเหลือ สามจุดแปดศูนย์ และให้ให้ฮิตไลท์ชนะ สองจุดแปดศูนย์ และแล้วก็ให้ใครชนะ สองจุดหนึ่งศูนย์ และ ซึ่งลักษณะภูแบบเนี้ย บอลแลกกันครับบอลแลกกันและผมก็มั่นใจด้วยว่ามีประตูขั้นต่ำสอง สองเม็ดเป็นขั้นต่ำแน่นอนสำหรับคู่นี้ ก็ วันนี้นะครับของผมไปฟุตบอลสกอตแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเตะเวลาตีหนึ่งกดสูงแลกคลายนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ นะครับ เอส สี่ ห้า โอ วี ดี อาร์ โอ วี อาร์ นะครับก็บอกเลยกลุ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าอยากรู้อยากสัมผัสก็เชิญแอดไปเลยครับผม เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ เอส สี่ ห้า โอ วี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากช่องพี่หมานะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ